สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไก่ทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่ส่วนอกที่เรามาหั่นเป็นชิ้นแล้ว แล้วก็นำมาหมัก ไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ จากนั้นเราก็มาคลุกแป้ง แป้งนี้ก็จะเป็นแป้ง แป้งสาลีทั่วไปนะคะ ไม่ได้ปรุงรสหรืออะไร เพราะว่าเราปรุงรสไว้ในเนื้อไก่แล้วเนาะ จากนั้นเราก็รอน้ำมันเดือดแล้วก็ก็หย่อนลงไปนะคะ ตอนที่หย่อนลงไปนั้นก็ไม่ต้องคนนะคะ หย่อนจนให้เต็มกระทะนะคะ ก็ทอดประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็ ต้องคอยดูไก่นะคะว่า สีไก่ได้หรือยังเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็ทอดไปนะคะแบบนี้ ให้น้ำมันเดือดแบบนี้ค่ะ ก็ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที คอยคนบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ตอนที่ทอดใกล้จะได้แล้วเนาะ นี่ก็เริ่มได้แล้วค่ะ ก็สีประมาณนี้ แต่ที่เหลืองๆนี่คือ หนังไก่เนาะ ก็ทอดต่อไปให้มันกรอบ เราจะเอาส่วนเนื้อออกก่อน นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็พักให้เย็นนะคะ มันก็ จะกรอบขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปต่อไปเนาะว่า ทอดเสร็จแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อได้บ้าง หรือจะทานแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ